ถึงเวลาเลือกคนดีมีความสามารถเข้ามาพัฒนาหาดใหญ่สู่ความเจริญ ด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
กับผมในฐานะที่เป็นผู้รักษาราชการแทนนายอำเภอหาดใหญ่ในขณะนี้นะครับ จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ และประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ในทุกเทศบาลในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ ไปร่วมกันใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ จงเลือกบุคคลที่ท่านคิดว่าเป็นคนดีนะครับ สามารถ ทำประโยชน์ให้กับสังคม และก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วนี่สามารถพัฒนาท้องถิ่นของท่านนะครับ ให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปประกอบกับจะต้อง พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในชุมชนของท่านนะครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุด คือสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนในเขตเทศบาลของท่านได้นะครับ ขอให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เลือกคนดีเข้าสู่สภาไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับวันนั้นนำบัตรประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้มีภาพถ่ายนะครับ ไปแสดงตน ในเขตในคูหาเลือกตั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญชาวหาดใหญ่ทุกๆคน มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
ร่วมกันเปลี่ยนเมืองหาดใหญ่ด้วยกัน ขอบคุณมากครับ
ขอเชิญชวนชาวหาดใหญ่ทุกคนนะคะ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งภายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ทุกเขตเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อค่ะ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อพัฒนาเมืองหาดใหญ่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ